สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถ SUV รุ่นใหม่ล่าสุดจากรัสเซียที่หลายคนรอคอยกันมานาน กับการกลับมาที่ทันสมัยกว่าเดิม นั่นก็คือ Lada Niva Travel รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งถือว่าเป็นการพัฒนาครั้งสำคัญที่ผสมผสานความคลาสสิกของตำนานอย่าง Niva เข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่และความสะดวกสบายที่ตอบโจทย์ผู้ใช้ในยุคปัจจุบัน Lada Niva Travel รุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้เป็นรถที่พร้อมลุยทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นในเมืองที่การจราจรหนาแน่น ถนนต่างจังหวัดที่คดเคี้ยวหรือแม้แต่เส้นทางออฟโรดที่ท้าทาย ด้วยชื่อเสียงของ Niva ที่สร้างความเชื่อมั่นมาหลายสิบปี รุ่นใหม่นี้จึงยังคงรักษาความแข็งแกร่ง ทนทานแต่เพิ่มเติมด้วยความหรูหราและความปลอดภัยที่ครบครัน เมื่อพูดถึงดีไซน์ภายนอก Lada Niva Travel สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ปรับปรุงใหม่อย่างทันสมัย ไฟหน้าเลดทรงโฉบเฉี่ยวกันชนที่ใหญ่และแข็งแรงเสริมด้วยแผ่นกันกระแทกที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับลุยเส้นทางยากลำบาก กระจังหน้าออกแบบใหม่พร้อมโลโก้ Lada ที่ดูดุดันล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ช่วยให้รถดูบึกบึน และยังมีเส้นสายรอบคันที่ทำให้รถดูมีมิติและสปอร์ตมากขึ้น ด้านขนาดตัวถังนั้นมีการปรับให้สมดุลขึ้นกว่ารุ่นก่อน ทำให้สามารถรองรับผู้โดยสารได้มากขึ้น พร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างขวาง เพียงพอต่อการเดินทางท่องเที่ยวทั้งครอบครัว มาดูกันที่ภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ Lada Niva Travel สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้หรูหรามากยิ่งขึ้น วัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูงขึ้นเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังอย่างดีรองรับสรีระได้อย่างลงตัวแผงคอนโซลทันสมัยพร้อมหน้าจอแสดงผลดิจิทัลแบบครบครัน มีระบบ Infotainment ที่รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูง และยังมาพร้อมกับระบบนำทางในตัว นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันอำนวยความสะดวกมากมาย เช่นระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน ช่องชาร์จ ยู เอส บี รอบคันที่วางแก้วน้ำพื้นที่จัดเก็บของเล็กๆ น้อยๆ ที่ใช้งานได้จริง และยังมีหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาที่ช่วยให้ห้องโดยสารดูกว้างและโปร่งโล่งมากยิ่งขึ้น ในด้านสมรรถนะ Lada Niva Travel สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซล รวมถึงรุ่นไฮบริดที่เน้นความประหยัดพลังงาน โดยเครื่องยนต์ถูกออกแบบให้มีแรงบิดสูง เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองและเส้นทางทุรกันดาร ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time สี่ ดับเบิลยู ดี ที่เป็นจุดแข็งของ Niva ยังคงอยู่เช่นเดิมพร้อมระบบบล็อก Differential ที่ช่วยให้ขับผ่านเส้นทางที่ลื่นหรือขรุขระได้อย่างมั่นใจ ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ให้มีความนุ่มนวลขึ้นเมื่อขับบนถนนทั่วไป แต่ก็ยังแข็งแกร่งพอสำหรับการลุยทางออฟโรด ระบบเบรกที่พัฒนาให้มั่นใจมากขึ้น มาพร้อมดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อ และระบบช่วยเบรก เอ บี เอส รวมถึงระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส ซี ที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้น พูดถึงเรื่องเทคโนโลยีความปลอดภัย LadaNiva Travel สองพันยี่สิบหก ก็มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่เทียบเท่ากับ SUV ระดับโลกไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศารวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคันที่ปกป้องผู้โดยสารได้อย่างเต็มที่ อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ LadaNiva Travel รุ่นใหม่แตกต่างจากคู่แข่งคือความคุ้มค่า ด้วยราคาที่จับต้องได้มากกว่ารถ SUV จากยุโรปหรือญี่ปุ่นแต่กลับมอบสมรรถนะและฟังก์ชันที่ไม่แพ้กัน นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้หลายคนสนใจและมองว่าเป็นรถที่เหมาะทั้งสำหรับครอบครัว คนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยว และผู้ที่ชื่นชอบการลุยเส้นทางธรรมชาติ ในส่วนขององค์การใช้งานจริงนั้นรุ่นใหม่นี้ถูกทดสอบแล้วว่าสามารถวิ่งได้ทั้งในเมืองที่รถติด ใช้งานได้อย่างประหยัดน้ำมันและเมื่อต้องออกต่างจังหวัดหรือขึ้นเขาลงห้วยก็ยังคงตอบสนองได้ดี ไม่เพียงแค่ความแรงแต่ยังคงรักษาความนุ่มนวลเพื่อความสบายของผู้โดยสารทุกคน นอกจากนี้ LadaNiva Travel สองพันยี่สิบหก ยังใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้น โดยมีการปรับปรุงระบบไอเสียให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล มีเทคโนโลยี Start Stop ที่ช่วยลดการสิ้นเปลืองน้ำมัน และในรุ่นไฮบริดก็สามารถลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนได้มาก ทำให้เป็นตัวเลือกที่เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถลุยแต่ก็ห่วงใยโลกใบนี้ไปพร้อมๆกัน เมื่อเรามองย้อนกลับไปในอดีต Lada Niva ถือเป็นรถในตำนานที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องมาหลายสิบปีในหลายประเทศ โดยเฉพาะในภูมิภาคที่มีเส้นทางยากลำบาก เช่นรัสเซียยุโรปตะวันออก และตะวันออกกลาง และในวันนี้ LadaNiva Travel สองพันยี่สิบหก ก็เป็นการต่อยอดตำนานนั้นให้ก้าวไปสู่อนาคต หลายคนอาจสงสัยว่าแล้วรุ่นใหม่นี้จะเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยหรือไม่ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่หากเข้ามาเชื่อได้เลยว่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนไทยที่รักการเดินทางท่องเที่ยวและการขับรถลุยทุกสภาพถนน สรุปแล้ว LadaNiva Travel สองพันยี่สิบหก คือรถที่ผสมผสานความดั้งเดิมกับความทันสมัยได้อย่างลงตัว เป็นรถที่แข็งแกร่งทนทานมีดีไซน์ที่สวยงามและหรูหรามากขึ้น พร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยระบบความปลอดภัยที่ครบถ้วนและราคาที่จับต้องได้ทำให้เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าอย่างแท้จริงสำหรับใครที่กำลังมองหา SUV ที่พร้อมพาคุณไปได้ทุกที่ หากคุณเป็นคนที่ชอบการผจญภัยต้องการรถที่ไม่เพียงแค่ใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ยังสามารถพาคุณออกไปค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆ LadaNiva Travel สองพันยี่สิบหก จะเป็นคำตอบที่ลงตัวอย่างแน่นอน และนี่แหละครับคือตัวจริงของ SUV ที่เกิดมาเพื่อทุกเส้นทาง ก่อนจะจบคลิปนี้หากเพื่อนๆชอบข้อมูลแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตรถใหม่ๆรุ่นต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ